จัดไปจัดไป สวัสดีครับสวัสดี ไปนอนละพี่บายไปฮะไปไปไปใครไปพักก็ไปนอนได้มันดึกแล้ว มันดึกสำหรับเราหรือเปล่า สองคนอุ้ย อุ้ย เข้าหัว ปอนถือ ยู เอ็ม พี มา ตอนเนี้ย พี่ปอนโคตรตึงอะครับเอาแล้วยังไงฮะอืมยังไงยังไงเอา เอ็ม พี ไฟว์ กับ ยู เอ็ม พี ฮะหรือว่า ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ และเรียบร้อย อุ้ย โอ้โห ตึงจ้า อันนี้จะคือ ยังไงฮะเออ เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าหัว บอลมันเข้าหัวอีกแล้ว เฮ้ย บอลจะเจาะไอ้บอลฮะแต่กายเล่นเหลี่ยมฮะก็บอกชนะต้องชนะด้วยเหลี่ยมครับผม เอาเหมือนปอนจะยังไม่เห็นนะ เอา เมื่อกี้นี้เสียดายไปนิดนึง เอาละฮะอาจ๊ะ อาจ๊ะคือ ไอ้แน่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  ใช่เหรอเออเรียบร้อยอ่ะโอ้ยปอนมันเก็บเป็นสี่แล้ว อืมผม test ผม test เออเออสร้างห้องเลยสร้างห้องเดี๋ยวรอจบก่อนค่อยสร้างแล้วปอนโดนสแนปยิง จุกจุกอืมโอ้โหเลือดเท่าๆกันนะครับเนี่ย อ่าปอนวิ่งฉีกขวามาฮะ เหมือนมุมกล้องมันจะมองไม่ค่อยจะเห็นทางนี้ เอาเอาอะไรยังไงฮะ เหมือนกดดันนะ ปอนเข้าไปกดดันอย่างหนักฮะ อันเนี้ยปอนแบบยืนนิ่งๆให้ยิงไงครับอืมก็ไม่กล้าโผล่ไปยิงฮะ เออปอนกะเอาหัวอีกแล้ว ปอนเขากะเอาหัวเน้นๆนะอืมยังไงฮะเออเข้าไปยี่สิบดาไม่ อืม เดี๋ยวผมแลกบัตรสร้างห้องก่อนเออได้ได้ได้ เอาฮะ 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 โอ้ยเราก็เรียบร้อยอ่ะโอ้ย ปอน ไม่ใช่ละ เดี๋ยวสร้างรอใจเย็น อย่ารีบอย่ารีบอย่าเพิ่งรีบฮะ อืม ต้องถอยแล้วฮะกาย นะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยสร้างฮะเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวรอให้ วาย เจ สร้างก่อนนะเดี๋ยวค่อยสร้างต่อกันนะครับ อืม อืม เอากระโดดยกยกแล้วเอายังไงเอา โคตรเหี้ยเลยผมขอเข้าแคนแล้วนะได้ได้เดี๋ยวพี่ออกไปรับ นะครับเอาเงาะเงาะ ทำอะไรเนี่ย เอา โอ้โหเรียบร้อย เอา สับสไนด์อะจ๊ก เออ ยังไงฮะ ตัวสุดท้ายจะตายสไนปอนหรือเปล่า โอ้ย มันจะไปยิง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 อย่างนี้เนี่ยมันเป็นสเต็ปเหรอ โอ้โหอีกนิดเดียวฮะ เหมือน เหมือนจะเข้าไปชิดมาแล้วปอนยังไง ไอ้เอาไว้บอขังเอาไว้เฉยเลย ได้ยังไงอุ้ย เฮ้ย โอ้โหปอนมันเอาอีกแล้ว